ก็คือทั้งหมดนี้นะครับ เราก็จะ
จะเลิกล่าทอดจาก
ได้มาจากช่องเอเชียสยามชาแนลนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทางช่องนี้เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่นะครับ เอาสวัสดีที่หนูๆทั้งหลาย
สวัสดี
สยามชาแนลนะครับ
คุณเสี่ยบอย
อะไรนะ
ขอบคุณจะไปขอบคุณเสี่ยบอยทำไมเขาถ่ายเรา
อ่า
อันเนี้ยเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย
เขาไฟ
ก็ขอบคุณที่เขาถ่ายคลิปเรา ขอบคุณที่เขา
พูด
เขาถ่ายคลิปเราเนี่ยขอบคุณเขา
คุณเอเชียสยาม
คุณป้อมคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
แม่ก็มามาที่ขอบคุณอะไรได้
คน เขาได้
โอนให้เรา
ไม่รู้แล้ว
คุณขอบคุณในที่เขามา
คนที่เอา
เอาอะไรมาเออ
ให้เรา เออ
เอา
ตกลง
ไปอีกแล้ว
ดู
ภูเขาไฟ
ดูเชฟยันและคุณยายดุษณีแม่น้อยเล่นเล่นกัน
นะคะ
ทำคลิปกันคลิปสั้นๆนะคะ
ช่องหนึ่ง
ขอให้พี่เอเชียนะครับที่ชมอยู่นี้ขอสุขภาพแข็งแรงครับ เธอส่งของมาจากญี่ปุ่น
ใส่เมา
ใช่ไหมคุณป้อม
ค่ะ
คุณป้อมคุณป้อม
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โหคุณป้อมเล่นเหมือนมากครับไม่รู้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
หมวก
ไปแล้วไปไม่เป็น
เดี๋ยวนี้เป็นนาทีนี่ดิ
ไม่นะ
ก็ขอขอบคุณพี่เอเชียสยาม
เดี๋ยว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 ยังไม่จบ
ให้เขาตกลงกัน
คุณป้อม
เขาหา
คุณจะ
ยังไม่ได้
คุณจะจกมาทำไมเนี่ยเล็บคุณเนี่ย
ไม่รู้
แค่เขียวแค่เขียว
แค่ขี้เขียวเล็บแค่ขี้เขียว
ไม่รู้
เฮ้ยคุณป้อมแม่เจ้าบ่มีเวลาตัดกระทั่งเล็บเจ้าวะเนี่ย
อะไรมันติดเนี่ยขน
เจ้าก็
จำได้ว่าขนนี้มันถูกภูเหล็กไฟ
โอ้ยนั่นมันขนหอยไง
นะไหนดูมือเจ๊กันหน่อยดิไหนข้าง
เจ้าไปบายยังไม่
ไม่เดี๋ยวดูข้างนี้หน่อยเดี๋ยวเอาออกก่อน
อ้าวมีรายการดูหมอดูแล้ว
ข้างไหนคือกองไฟ
ไม่มีไม่มี
ข้างนี้ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ข้างนี้เสียกัน
ไม่รู้
กองไฟ